มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม บอนไซต้นก้างปลาเกาะอิฐบล็อก นี่ ผมก็บ่ทันได้มีมอสเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้มีมอส ก็เลยเอาหญ้ามาตกแต่งแทนมอสครับพี่น้อง นี่ ก็ถือว่าสวยงามอยู่ครับผมพี่น้อง นี่ ลงตัวครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นการศึกษาและเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์คือเก่าครับ นี่ เอ้ย พี่น้อง เจอพี่น้อง <coughs> สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ ก็ลองๆ เอาไปปลูกครับผม ต้นก้างปลาหาง่ายครับผม นี่ ถ้าเฮาบ่มีมอส เฮาก็นี่ล่ะ เอาหญ้ามาตกแต่ง งามคือกันครับผม ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ